เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคนนี่มันอะไรอะ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ทุกคนมาเรามาช่วยกันขุดกัน
โอเค
ช่วยกันขุดเร็วฉันจะหาสมบัติให้ได้
เฮ้ย
ไม่ใช่นี่
ฉันจะมาหามันไม่ใช่เหรอ
หนูจะมาหาเห็ด
อ้าวหาเห็ดเหรอหามัน
เห็ด
มัน
เห็ดสิเนี่ย
ก็บอกว่ามาหาสมบัติขายไปได้เงินตั้งเยอะ
อ้าวก็หามันไงมันกินแล้วอิ่มท้อง
โอ้ยหาเห็ดนั่นแหละรู้ไหมเห็ดถอแบบแพงแพง
จะหาสมบัติ
หาเห็ด
มัน
ช่วยกันหาสมบัติ
หาเห็ดเอ้ยไม่ใช่หามัน
โอ้ยเด็กๆทะเลาะอะไรกันเนี่ยโอ้ดังไปถึงหน้าถนนเลยอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มันหลุมอะไรคะเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ อุ้ยเดี๋ยวนะเด็กๆหาอะไรกันคะเนี่ย
หาสมบัติค่ะ
หาเห็ดค่ะ
หามันนะคะ
ไม่ต้องทะเลาะกันเอาอย่างนี้ถ้าเราขุดเจออะไรก็หาตามนั้นแหละโอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่ะ
ไม่เจออะไร
เนี่ย มันเจอไหมอะตรงเนี้ย เฮ้ย
อะไร
อะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยนั่นสิเฮ้ยเรารีบขุดดีกว่า
ช่วยไหมคะ
ว้าย นี่มัน เฮ้ย โครงกระดูกอะไรอะ ลองขุดช่วยกันขุดหน่อยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เดี๋ยว เฮ้ยห้ามจับนะคะเนี่ยเฮ้ยมันอาจจะอันตรายก็ได้นะเนี่ย เฮ้ยดูดิ
พี่กุ๊กยา
เฮ้ยเนี่ยมันจะตัวอย่างนี้เลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าตรงนี้มีโครงกระดูก แล้วตรงอื่นแถวนี้ก็น่าจะมีสิคะ แสดงว่าแถวนี้น่าจะมีปีศาจ อย่างนี้เอาอย่างนี้ไหมเราไปบินโดรนตามล่าปีศาจดีกว่าไหมปีศาจโครงกระดูกหรือว่าปีศาจอะไรพวกเนี้ยโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคงั้นทุกคนตามมานะไปบินโดรนกัน
โอ้เย่ฉันจะได้หาสมบัติแล้ว
เย่ฉันจะได้หาเห็ด
ต้องหามันสิ
โดรนขึ้นไปเรียบร้อยแล้วโอเคไปทุกคนเฮ้ยอันนี้อะไรอะ
เหมือนเขาเผาอะไรสักอย่างนะคะ
หรือว่ามีการเผาทำลาย ตัวอะไรสักอย่างหรือเปล่าคะ เหมือนหลุมศพเยอะๆเลยนะ เฮ้ยทุกคนตื่นเต้นมากไม่เนี่ยมีควันแล้วก็มีร่องรอย อุ้ยนี่มันต้องเป็นรอยสัตว์ใหญ่อะ รอยสัตว์ใหญ่แบบนี้มันแปลกๆนะ ทุกคนเรามาดูกันอันนี้เราตามหาตัวต้นเรื่องก่อนนะคะหลังจากที่มีคนเผาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะ เด็กๆทุกคนช่วยกันดูด้วยนะว่าบนนี้มีหรือว่าข้างล่างนี่มีปีศาจเลยหรือเปล่าเฮ้ยทำไมมันเผาเยอะแล้วถึงเหม็นควันมากเลยเนาะเนี่ยตัวเนี้ย เฮ้ยอันนี้อะไรอะ จีราฟ ยีราฟเฮ้ย
อืม
เฮ้ยนี่มันช้าง มีทั้งยีราฟแล้วก็ช้างเดี๋ยวนะในหมู่บ้านเรามันไม่ใช่สวนสัตว์นะหรือว่ามันมีตัวต้นเรื่องมีคนแอบลักลอบเลี้ยงสัตว์
เขาเอาสัตว์มาเลี้ยงหรือเปล่าคะ
ใช่ไม่ได้การละเราต้องรีบเก็บหลักฐานทุกคนไป เก็บหลักฐานจากมุมสูงมีจระเข้ด้วยนะเนี่ย ตัวอะไรอะ ตัวเอี้ยเหรอ เฮ้ย ลองซูมเข้าไปดูสิทุกคน มันคืออะไรอะ
อะไรเป็นแผล
เฮ้ยนั่นน่ะดิมันเป็นสัตว์แปลกอะเฮ้ยตรงนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ เฮ้ยตัวต้นเรื่องมันต้องอยู่ในนี้แหละ เฮ้ยแต่ว่าสัตว์แบบแปลกๆแบบนี้นะมันต้องมีที่มาที่ไปนะคะมันจู่ๆจะมาอยู่ไม่ได้หรอกนะ ดีนะที่เราเฮ้ย
เฮ้ย
ตรงนี้อะไรอะ
โครงกระดูกควายไหมคะ
โอ้ควายเต็มแถวนี้เลยนะเฮ้ย เดี๋ยวนะมีโครงกระดูกประมาณเป็นสิบตัวเลยนะคะ เฮ้ยไม่ธรรมดา เดี๋ยวนะมันมีเขาควายไหม
น่าจะมีนะคะ
เฮ้ยแต่มันเหมือนเขาแมมมอสเขาช้างเขาอะไรก็ไม่รู้นะมีงวงด้วยอะทุกคนนี่ตรงร่องรอยที่มันมีเผาตรงนี้นะมันแปลกๆป่ะทุกคนเราไปกันต่อคือตอนนี้นะเรากำลังตามหาว่าใครเป็นคนทำนะคะเพราะเราเจอแต่แบบหลักฐานเฮ้ย
อืม อืม เฮ้ย
ทำไมชาวบ้านเดินออกมาล่ะ
เดินออกมาทำไมเหรอคะ
เขากำลังจะไปไหนกันน่ะ
เขากำลังหนีอะไรหรือเปล่าเพราะถ้าชาวบ้านเดินแบบนี้คือชาวบ้านหนีอะไรสักอย่างนะคะเฮ้ยทุกคนไม่ได้การแล้วเราตามชาวบ้านไปดีกว่านะ ไปเส้นทางนี้นี่ไปไหนคะทุกคนว่า
อืม ไปแม่น้ำหรือเปล่าคะ
จะไป
หรอไปตรงน้ำหรอ
อืม อืม
เขามีงานลอยกระทงกันหรอไม่ใช่หรอมั้งมันผ่านมาแล้วเนาะ ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนนี่มันอะไรอะ
เฮ้ย อืมโอ้ อืมมันยาวใหญ่อย่างเงี้ยคะ
ยัง
โครงกระดูกงูไหมคะ
มันใหญ่กว่างูอีกนะทุกคนนี่มันโครงกระดูกปลาพญานาคเหรอ ทุกคนคือตอนนี้นะคือเป็นโครงกระดูกที่ยาวที่สุดในโลกได้เลยอ่ะอ๋อเขาไปดูโครงกระดูกนี่เหรอ
อืม
ไม่ใช่ยาวอย่างเดียวมันหนามันใหญ่ด้วยนะแบบเนี้ยเราซูมเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่าทุกคนไป
อืมเฮ้ย
ว้าย ชาวบ้านมาขอหวย
อืม
ว้าย
ผู้ชายคนนี้ดูแปลกๆอะคะ
โอ้นั่นน่ะสิจะมากินหรือเปล่ามากินกระดูกหรือเปล่า
อืม
นั่นน่ะดิเป็นตัวต้นเรื่องหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะ เขาทำอะไรอ่ะ เขาเหมือนทำท่าภูมิใจด้วยนะทุกคนเราเจอผู้ชายแปลกๆนะเราตามดูเขาดีไหม
อืม
ปาไปดูมุมสูงกันนะเฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันโครงกระดูกอะไรคะทุกคน
นี่มันลิลี่ลิลาลิลาหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่มันช้าง
เนี่ยพวกเธอเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยมันคือช้างแมมมอธมันใกล้สูญพันธุ์แล้วนะเนี่ย
สูญพันธุ์ไปแล้ว
อ้าวเหรออืมน่าจะใช่
จริงด้วย ช้างแมมมอสนี่เฮ้ยเหมือนลิลี่ลิล่าเหมือนกันนะมันเป็นช้างแบบ
อืม
ดูงวงมาสิใหญ่มากเฮ้ยผู้ชายคนนี้มาอีกแล้วทุกคน
อืม
มีงวงตรงทะเลแม่น้ำตรงนี้
อืม
ทุกคนน่ากลัวมากเลยอ่ะผู้ชายคนนี้เริ่มแปลกๆแล้วนะดูดิ
อืม
เขาจะเข้าไปทำอะไร
เฮ้ยเขาเดินเข้ามาด้วย
นี่เขาจะเข้าไปทำอะไรก็ไม่รู้สิ เฮ้ย
นี่
นอกจากผู้ชายคนนี้แปลกๆกับ
เขาจะ
เศษซากนี่แล้วนะ
อุ้ยเขาจับ
เฮ้ยห้ามจับนะ
อืม อุ้ย
เฮ้ยห้ามจับห้ามจับไม่ดีไม่ดีเฮ้ยทำยังไงดีล่ะ เฮ้ยเราลองเดี๋ยวเราอะลองไปสำรวจมุมกว้างดูดีกว่าพี่กูว่ามันต้องมีคนที่แบบว่า
อืม เนี่ย
แบบอยากที่จะแบบมาช่วยมาดูเนาะ เฮ้ยทุกคนน่าเล่นน้ำมากเลยอะ
อืม
น้ำใสมากเลยคือแต่ตรงนี้ไม่มีโครงกระดูกเลยนะ
อืม
ตรงนี้มีแต่เรือนะคะมีแต่โครงเรือนะคะแล้วก็เศษซากปะการังเนี่ยทุกคนเห็นไหมดำๆเนี่ยโอเคทุกคนไปกันต่อเฮ้ย
อืม
อะไรอะ
ปลาวาฬหรือเปล่าคะ
เศษซากปลาวาฬเหรอเฮ้ยไม่ใช่ปลาวาฬธรรมดามันเป็นปลายักษ์เลยเนี่ยดูเรือสิขนาดให้เทียบกับเรือ
อืม อืม
โอ้ วานน้ำเงินไหมคะ
โอ้วาฬสีน้ำเงินวาฬที่ใหญ่ที่สุดในโลกเหรอเฮ้ย ทุกคนเหมือนเกิดคลื่นโซน่านะคะโอเคเดี๋ยวเราซูมไปข้างล่างดีกว่าข้างบนอาจจะแบบว่าเฮ้ยดูดีดูโครงมันทุกคนอันนี้เป็นการศึกษาอนาโตมีของโครงกระดูกเลยนะ
อืม อืม
โดยแบบปลอดภัยนะคะเฮ้ยโครงกระดูกมันจะตื่นไหมอะ
อืม
นั่นนะสิ ไปกันต่อเฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคนน้ำมันทำไมบึ้มขนาดนี้ล่ะ
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นอะทุกคนพี่กูว่ามันไม่ปกติแล้วนะหรือว่าอันนี้คือพญาปลา
อืม อืม
เศษซากพญาปลา มันอาจจะทำให้มีพลังงานบางอย่างก็ได้เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันฉลามเหรอ
มัน
ไม่ใช่ฉลามธรรมดาฉลามยักษ์ด้วยนะมันกระโดดทำไมอะ
อืม อืม โกรธอะไรหรือเปล่าคะ
เฮ้ยหรือว่าครอบครัวมันคือโครงกระดูกมันก็เลยวีน
อ
โอ้ยเจ๊อืย่าวีนนะเฮ้ยทุกคนวีนแบบกระโดดลงนะเฮ้ยเดี๋ยวนะเสียงโทรศัพท์อะไรมาหรือเปล่า
ม อืม
เสียงโทรศัพท์ใครอะ
อุ้ยใครโทรมาเนี่ย
เอ้า
ฮัลโหลค่ะพ่อ อะไรนะคะ ฮะ อ้าวอ้าววางไปแล้ว
อะไรคะ
มีคนบอกว่ากำลังมีคนอ่ะโดนพญานาคกินค่ะ
พญานาคหรืองูยักษ์เหรอมีคนโดนเหรอ
อืม ใช่ค่ะ
โอเคตรงไหนนะคะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่กุ๊กกุ๊กรีบบินโดรนดูเลยค่ะ
ให้เดาตรงแม่น้ำแน่นอนโอเคทุกคนไปเรารีบบินโดรนตามล่าอันนี้คือวาวน้ำอะไรอะ
อืม อืม
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ทุกคนเฮ้ยผู้ชายคนนี้ อีกแล้วอะผู้ชายใส่แว่นอ้วนๆเนี่ย ทุกคนดูดิ
อืม
ว้า
อุ้ย
อย่าบอกนะว่าว้ายโดนกินว้า
อืมโดน
โดรนโดนกินแล้วผู้ชายคนนั้นก็โดนกินผู้ชายตัวต้นเรื่อง